ครับสวัสดีมีความสุขครับวันนี้ครับพี่น้องครับจะพาท่านผู้ชมครับมาเที่ยวสวนอินทผลัม สวนเดือนนภาอินทผลัมครับเส้นทาง สายสีเกียรติระหว่างบ้านทลาดนะครับนี่ครับผ่านไปมาเห็นเลยครับไปจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งครับ สวนอินทผลัม จากสวนใหม่ๆสดๆเลยครับ เหลืองหุยๆแซ่บๆพูดนะครับ เพิ่นกำลังเจ้าของกำลังจัดแจงเอามาวางขายหน้าร้านนะครับเส้นทางนี่ก็เส้นทาง ถนนสายสีเกตระหว่างบ้านคาราดกับบ้าน คำเจริญไอ้บ้านเจริญ นะครับ ท่าเจริญนะครับ ไปจะพาเขาไปข้างในครับ เบิ่งหน่วยให้ก่อนครับ ถุงเท่าไรครับแม่ค้าครับนี่ ถุงเท่าไหร่
220จ้า
เท่าไหร่ก็
ถุงละ220
ถุงละ220นะครับถุงละกิโลครับนี่
ถุงละกิโลจ้ะ
ถุงละกิโลเนาะ นี่ครับ ถุงละ250หวานฉ่ำ
220
220เนาะโอ้ยบอกผิด220แล้วพี่น้องเด้อ หวานเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
อันนี้ หน่วยโลนบ่หรือจังได
ไม่ค่ะลูกที่เพิ่นเด็ดออกมาจาก
ตัวนี้แห้งหวานฉ่ำหน่อยเนาะแห้งหวานฉ่ำเลยนี่ครับอันนี้กล้องเท่าไหร่บ่นี่
ตัวนี้กล่องละโลคือกันจ้ะ
กล้องละโลคือกันเนาะครับเนาะ220เด้อพี่น้องเด้อครับคุณน่ะเอามาแล้วเต็มหนึ่งครับ อันนี้คืออันเนาะ
อันนี้ครึ่งโล110 บาท
ครึ่งโล110 บาท
จ้ะ
โอ้ครับนี่ครับครึ่งโลครับ โอ้ยเป็นตะหวานจะแซ่บ <laughs> เดี๋ยวจะเอาอยู่หรอกขึ้นจากโลออกมาก่อนไปเบิ่งในสวนก่อนนะครับเนาะ ไปเบิ่งในสวนครับกาแฟพร้อมบ่หรือยังไง
ใช่ค่ะ
ขายกาแฟขายอาหารก๋วยเตี๋ยวเนาะ ครับขายกาแฟขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยวครับกาแฟสดนะครับนี่ ไปจะพาเขาไปเบิ่งในสวนครับ คุณนะครับอุ้ย ผ้างากองอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นอันซ่อนบานนี่คุณนะครับ ผ้างากองอยู่ครับโอ้ยเพิ่นโลนก็มี <laughs> เพิ่นก็สิบ่กินคือ <laughs> เจ้าของสวนเพิ่น ครับมาทางพี่ครับ ครับ โอ้ยครับไป มาเบิ่งทางพี่ครับ นี่ครับหม่องนั่งเพิ่น เฮ็ดหม่องนั่งหม่อง กินอาหาร ครับ มาสั่งอาหารกินได้นี่ครับ บัก อินทผลัมหวานฉ่ำเริ่มถามพันธุ์เพิ่นทำพันธุ์หยังน้อบานเดี๋ยวไปถาม จังว่าถามจิบกาแฟ แลอินทผลัมนะครับนี่ ครับมาเบิ่งนะครับเด้อ สถานที่ก็นี่ครับบรรทลาดระหว่างบรรทลาดบ้าน ท่าเจริญนี่แหละครับมานี่แหละครับเลยบ้านนี้เนาะเลยบ้าน นักร้องดังเฉลิมพลมาแล้วครับมานี่แหละครับ นี่ จิบกาแฟแลอินทผลัม ครับนี่ เบิ่งทางใต้ครับพุ่นน่ะเพิ่นห่อไว้ ซุ่มนี่คือสิบ่ทันสุกคือแต่ซุ่มสุกก็มีหลายครับ เบิ่งครับพุ่นน่ะ ผมออกไปผมจะไปซอยเพิ่นจักกิโลหนึ่ง <laughs> เอาเครื่องโลซะไป <laughs> นี่ครับเบิ่งดีครับรอบข้างๆนะครับเนาะเบิ่งอ้อมๆครับพุ่นน่ะเป็นตอนซ่อนนะเพิ่น ผ่านไปผ่านมาก็เห็นอยู่หรอกครับเห็นเพิ่นปลูกอยู่ครับเห็นเพิ่นอยู่ได้ผลตามเพิ่นเฮ็ดอีหลีครับ โอ้สุดยอดเลย ต้องมืออาชีพครับปลูก <laughs> คันมือสมัครเล่นคือเฮานี่แล้วโลดบ่ได้กินจ้ะ คือผมนี่มือสมัครเล่นผมปลูกไว้หาต้นตายเบิดละ <laughs> ครับเบิ่งครับเบิ่งรอบๆเนาะ ครับโอ้ยเป็นซ่อนครับ เอาให้เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ครับนี่หม่องนั่งกินข้าวกินน้ำครับไป ถามมันว่าราคาโอ้ยไปถามว่า พันหยังนะ ครับมาเบิ่งข้างนี้ครับใกล้ๆที่นี่ มันสุกหลายก็ฉ่ำมันหวานมันโลนลงครับ มันกำลังเอาผ้าคลุมออก ครับมาทางนี้เนาะครับเนาะไป นี่ โอ้ย ซุ่มเก็บแล้วเอาผ้าคลุมออกบ่ครับบาน โอ้ยผมผ่านไปมาเห็นอยู่เห็นปลูกอยู่ <laughs> เลยแต่ซ่อนเพิ่น <laughs> ครับครับ นี่ ไปซอยเพิ่นจักกิโล <laughs> นี่ครับเป็นแต่ซ่อนครับ พันหยังก็ฮือบัก
บาฮีเหลืองจ้า
พันหยังก็
บาฮีเหลืองจ้า
ปลาหนูเหลือม
บาฮี
ปลาฮีโอ้ปลาฮีเหลือง
จ้าแม่น
ปลาฮีเหลืองครับนี่เพิ่นว่าอ่ะผมจะซอยเพิ่นจัก นี่ละเครื่องโลบ่ฮือ
แม่นจ้ะตัวนี้กองเครื่องโล
โอ้ครับครับเครื่องโลครับครับขอบคุณเลยครับลองไปกินมึงแซ่บก็สิมาซื้ออีก
จ้ะ
ครับโอ้นี่ซีมครับนี่ซีมเพิ่นให้ซีมครับโอ้ย
220จ้ะ โลแม่นจ้ะโลนึงจ้ะ ตัวนี้โลนึง
สุดยอดเลยครับ นี่ผมสิซอยซื้อ เอาไปกินมื้อนี้100ถุงหนึ่ง เนี่ย ครับ สุดยอดเลย หวานหวานพี่น้องหวาน แซ่บแซ่บครับ